ข้าวอ่ะแถวนี้มีอะไรให้กินปะวะ
ข้าวซอย
ไหน
ทางนั้นไง
เยี่ยม
ฮะ อิ่มยังรีบไปกันต่อเหอะ
ไอสัตว์นี่มันข้าวซอย
แมวนี่มันร้องยังไงวะ เมียวเมียวเปล่าวะ แล้วรู้เปล่าสิงโตร้องไง
ฮงฮงเปล่าวะ
ไอสัตว์นั่นมันหมา
แล้วร้องไงวะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
กรีดพี่สิงโตกรีด
นี่เอา30หารครึ่งแล้วบวก10จะได้เท่าไหร่เอ่ย
25เหรอมั้งครับ
<laughs> ได้70ต่างหาก
เฮ้
คงจะคิดไม่ถึงละสิ แต่เราคิดถึงนะ
ดูทำไมเก่งเลขได้เหมือนมึงวะ
มึงแค่ต้องมีสูตรในการแก้สมการ
เค
2 hours later.
ไปไหนของมันนานจังวะ กูว่ากูมีสูตรแล้วนะทำไมยังทำไม่ได้วะ
มึงอาจจะต้องมีอีกอย่างหนึ่ง
อะไรวะ
สมอง ช่วง How to น่ารู้อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดูคนว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีนะครับผมครับผมครับผม
ตามนั้น
นี่คือคนไม่ดี นี่คือคนดี ส่วนนี่คือคนหน้าตาดี